เมื่อใดก็ตามที่คุณเล่น spell ใบที่ 7 ของ turn เนี่ย ยิง 20 damage ใส่ enemy leader Fanfare ถ้าคุณมี follower อยู่บนมือ discard มัน 1 ใบเนาะแล้วก็ได้จั่วการ์ด1ใบนะครับ แล้วก็ evo cost ของ spell บนมือของคุณเนี่ย จาก ที่มัน original cost 3อะนะ หรือต่ำกว่านะครับ มันจะลดเป็น0เนาะก็ลด cost spell ที่ cost 3หรือต่ำกว่าบนมือไป เพื่อที่จะทำให้ทำ quest ได้ง่ายขึ้น อะไรประมาณนี้ใช่ปะ แล้ว quest มันก็ ให้ reward ที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ ที่ยิง20 damage ใส่หน้า leader อีกฝั่งเนี่ย ก็เรียกได้ว่า เล่นครบปั๊บชนะเกมเลยอะไรประมาณนี้ใช่ปะถ้าไม่เจอพวก อะไรนะ Calamity Neme ที่เขา heal เลือดตัวเองขึ้นไปได้อะheal cap เลือดตัวเองขึ้นไป 30-40 ได้อะไรประมาณนี้เนาะก็ หลายๆ deck ก็อาจจะต้านมันไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ไอ้ Fanfare เนี่ยก็เป็นเอฟเฟกที่ได้เพิ่มมาจากเวอร์ชันอนิเมะเนาะคือเวอร์ชันอนิเมะมันไม่มี text Fanfare นี้นะครับมันไม่มี text Fanfare นี้เนาะมันมีแค่ text หลัง EVO แล้วก็ไอ้ ด้วยความที่มันเป็นคอร์ส8ใช่ปะ ด้วยความที่มันเป็นคอร์ส8ไม่มี text spell boost ลด cost ด้วยเนาะแล้วก็ การที่จะทำ quest มันสำเร็จด้วยเนี่ยต้อง stack spell เอาไว้บนมือถึง7ใบอีก นะครับ มันก็เลยดูเป็นอะไรที่ deck spell boost นะ เขาจะไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเปิด deck spell boost ให้ดูเนาะ เนี่ยอย่าง D-Ship อันนี้เนี่ย อย่างที่คุณเห็นเนาะ deck spell boost อ่ะ มันจะมีมอนผสมอยู่ด้วยนะครับ มีมอนผสมอยู่ปะปลาย แล้วก็มี spell อยู่ปะปลาย ผสมผสมกันไปเนาะ แล้ว การที่คุณจะใส่ใน deck spell boost เพื่อที่จะให้มันเอามา ยิง spell 7ใบเนี่ย มันก็ดูจะเป็นอะไรที่ ยากไปหน่อย เพราะมันก็ต้องจ่าย spell ตลอดใช่ปะ แล้วทีนี้เนาะ ด้วยความที่มันเป็นคอร์ส8เนาะ แล้วก็ request ไอ้อะไรนะ request การเล่น spell 7ใบเนี่ย มันก็เอาไปเล่นกับวีมไม่ได้เหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้ deck วีมใช่ปะ Wyrm of Chaos เนาะ deck วีมเนี่ย เขาจะเล่น follower ใบใหญ่ๆกันซะเป็นส่วนมากเลยนะครับ มันจะเล่น follower ซะมากกว่า มันก็เลยกลายเป็นว่า การ์ดใบเนี่ยไม่เหมาะทั้ง Spell Boost แล้วก็ deck วีม เนาะคือรู้แหละว่า deck วีมอ่ะมันจะตกไปใน แพ็กเวลซ่านี่แหละเออเพียงแต่ว่าใน Unlimit มันก็ยังเล่นได้ใช่ปะเออแล้วถ้าเกิดว่ามีใครอยากเอาไปเล่นใน Unlimit อ่ะคงไม่มีใครใส่ ใบนี้ไปแน่ๆเนาะ อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ มันก็มีคนเขาบอกมาเนาะว่า เอาไปเล่นกับไกโอตัวใหม่หรือว่าเอาไปเล่นกับไอ้อะไรนะ เอาไปเล่นกับไอ้ การ์ดติวเตอร์ของไกโอหรือว่าเอาไปเล่น อะไรสักอย่างขอดูก่อนขอดูก่อนขอนึกก่อน การ์ดโกใบเนี้ย การ์ดโกใบเนี้ย เออเอามาติวเตอร์มัน อะไรแบบนี้เนาะเพียงแต่ว่า มันไม่ได้ลด cost อะใบนี้คือมันบอกว่าเอา random highest cost rune card follower จากใน deck ขึ้นมือแล้วถ้ามันเป็นคอร์ส9ใช่ปะจะลดคอร์สมัน2แล้วไอใบ อย่าง Seven Force Sorcerer เนี่ย มันเป็นคอร์ส8มันเป็นคอร์ส8ซึ่งมันก็ไม่ได้ลดคอร์สเนาะไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้นแค่ติวเตอร์ได้อย่างเดียว ที่เหลือคุณก็ต้องทำไงก็ได้ให้รอดถึง turn 8อยู่ดี นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาเล่นไกโอเพื่อที่จะลด cost ให้มันมาไวๆอีกอะ ไกโอมันก็ ตัวใหญ่ไปมันก็จะดูยุ่งยากเกินไปหรือเปล่านะ อืม มันก็จะดูยุ่งยากเกินไปหรือเปล่าแถม คือคุณต้อง stack spell ไว้บนมือด้วย งั้นก็แปลว่า deck คุณก็ต้อง run spell ค่อนข้างเยอะ การที่จะ run ไกโอไปก็อาจจะทำให้มีปัญหาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือเปล่านะ อืม ผมคิดแบบนั้นนะ แล้วก็ไอ อะไรนะ มันมี การ์ด ไอ้นี้อยู่ Imagination Realize เนาะ ที่ ถ้าคุณโชคดีอะนะ ถ้าคุณโชคดีคุณก็จะจั่ว Seven Force Sorcerer มาได้ตอน curve 7เออแล้วมันเป็น cost 0แล้วคุณดอง spell เอาไว้อะ เออดอง spell เอาไว้บนมือเยอะเยอะพอที่จะทำท่าปิดได้ อะไรแบบเนี้ย ก็ อาจจะปิดได้เร็วขึ้น อะไรแบบนั้นใช่ปะเพียงแต่ว่าใบนี้มันก็พึ่งดวงพอสมควรเลยนะครับพึ่งดวงมากๆเลยเนาะ อืม ทีนี้ มันก็เรียกได้ว่าต้องจัด deck เฉพาะให้มันเลย นะครับเหมือนกับที่คุณจัด deck ให้กับพวก deck วีมอะ <laughs> deck วีมหรือว่า ไอ อีกใบหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะยังจำกันได้ Item Shop ผมตั้งแต่เห็นใบนี้ครั้งแรกอะ ผมนึกถึง Item Shop เป็นใบแรกเลยนะ เออว่าเอ๊ะลักษณะมันเหมือน Item Shop จังเลยอะ ที่ คุณต้องเลี้ยงตัวเองให้รอด แล้วพอถึง curve ปั๊บ คุณเล่นการ์ดจนอีกฝั่งตาย อะไรเงี้ย เออ มันเหมือนกันเลยอะ เนาะ ทีนี้ก็ อีกปัญหาหนึ่งที่จะเจอกันก็คือคุณจะทำยังไงให้ stack spell ให้ ได้7ใบบนมือตอนที่ อยู่ curve 8ใช่ปะ ที่นึกออกตอนนี้ก็มีใบเนี่ยครับไอดอนรีเมนเนาะที่ เอา Repair Mode ขึ้นมือแล้วก็ ไอ เอา spell ของ เตต้าขึ้นมือ ไอ้ spell ใบเนี่ย ก็แปะ Eidolon Remain เอา Repair Mode ขึ้นมือแล้วเก็บไว้ แล้วก็เริ่ม turn ถัดไปของเราก็ได้ search ใบนี้ขึ้นมือ ก็ได้ spell 2ใบแล้ว ทีนี้ อีกใบหนึ่งก็มีอิซาเบลที่ จะได้มาอีก3ใบใช่ปะ เนี่ย ที่ fusionปั๊บ แล้วก็ได้ spell พวกนี้มา เพียงแต่ว่าอิซาเบลมันติดปัญหาตรงที่ว่าคุณต้อง fusion Runecraft follower fusion มอนของวิชเนี่ยแล้ว คือ deck มันก็น่าจะไม่ได้ run follower เยอะขนาดนั้นหรือเปล่านะ เออ ไม่รู้สิ อาจจะมีมากพอให้อิซาเบลฟิลเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าอิซาเบลมันจะ work ใน deck ของ ตัว Seven Force หรือเปล่า เนาะ ถ้ามัน work ก็ดีไปนะครับถ้าไม่ work ก็ คงต้องดูของเสริมอะเนาะอีกอย่างคือพวกมานาเรียมันก็ตกไปแล้วด้วย คุณไม่มี spell ใบเนี่ย <laughs> ไม่มี Rending Blast เนี่ยที่มันเป็นคอร์ส3เนาะ อีกอะไรอะไรอย่างนั้นอะมันเลยแบบ มันเลยแบบเก็บ spell ได้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมานาเรียยังอยู่มันก็ อาจจะทำให้ quest ของตัวเนี้ยมันง่ายขึ้นเนาะ แล้วตอนนี้ก็เลยแบบ กลายเป็นว่าเป็นการที่แบบ ดูมี quest ที่แรงดีนะ แต่จะจัด deck ยังไงจะ มีของเสริมมาช่วยให้มันเล่นได้จริงๆหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลย ยังอันนี้กันอยู่ยังตั้งคำถามกันอยู่ว่าการ์ดใบนี้มันดีจริงๆหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูของเสริมกันนะครับว่า พอมันออกมาแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้การ์ดใบนี้มาเล่นได้จริงไหมนะครับ โอเคเนาะสำหรับการ์ดใบนี้ก็ ในมุมมองของผมก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คือรอของเสริมนั่นแหละว่า ภาพของ deck มันจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ Sacred Area เป็น Amulet ข้อ2ที่บอกว่า Fanfare เนาะ ถ้ามีการระเบิดไอ้ Amulet ไปในแมตช์เนี่ยของเรานะครับ เป็น Amulet ของเราเนาะที่ระเบิดไปในแมตช์เนี่ย5ใบขึ้นไป นะครับ ยิง3 damage ใส่ Random Enemy Follower แล้วก็ ฟื้น3 Defense ให้ leader ของคุณ แล้วก็ ลด cooldown ของ Amulet ไปนี้ลง2 Last Word Summon Holy Falcon และ Holy Flame Tiger เนาะ ซึ่งมันเหมือนกับไอ้นั่นเลยไอ้ Beast Call Area ใช่ปะ เนี่ย มันคือการ Power Key Beast Call Area มาเลยอะ เนาะ Last Word เหมือนกันเป๊ะ cooldown เหมือนกันเป๊ะ เพียงแต่ว่ามี quest เล็กๆให้เล่นเนาะที่ ระเบิด Amulet ไป5ใบเนี่ย ก็ พอมี quest เล็กๆแบบนั้นเนี่ย มันก็เอาไปเล่นกับ ไอ้นั่นได้ พวกต้นไม้ เนี่ย พวกต้นไม้พวกเนี้ย เนเธอร์เกรทรีเนี่ย ก็เอามา ระเบิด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  ก็ quest คงเสร็จไม่ยากหรอกมั้ง ไม่ได้ยากขนาดนั้นอะเพราะว่าแม้แต่ใน rotation อะนะ การ generate ต้นไม้มันก็ มีพอสมควรอะ อย่างไอเนี้ย ไอเนี้ย ไอเนี้ยก็ generate ต้นไม้เนาะ ก็น่าจะได้แหละมั้งน่าจะเล่นได้นะครับ แล้วเดี๋ยวคงมี amulet ใบอื่นอะไรมาอีก พวก amulet cost หนึ่ง พวก amulet cost หนึ่งก็ยังมี นะครับ นี่เพกาซัส Legendary Tome ก็น่าจะได้มั้ง ไอ้นี้ก็ได้ มีข้อสองด้วยปะ ข้อสอง amulet เออก็มีพวกนี้ด้วย นี่ เออเออเอออันนี้ดูไปแล้วนี่หว่า ก็มี อันนี้ด้วย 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 ข้อสามล่ะ ใบนี้ก็ใส่กันอยู่แล้ว มีอันนี้ไว้ฮิวด้วย อันนี้ไม่น่าใช้ ข้อสี่ล่ะ ข้อสี่ใบนี้ไม่ได้เล่น ข้อหนึ่งกลับไปดูข้อหนึ่ง ก็ตามที่เห็น ก็ใช้ได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเขาปล่อย support amulet ดีๆมาเพิ่มอีก นิดหน่อยเนาะอีกสักใบสองใบก็คงจะทำให้ ใบนี้มันดูดีขึ้นมาอีก แล้วทีนี้มีเรื่องที่ผมค่อนข้างที่จะ concern อยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในแพ็กเวลซ่าเนี่ยบิชอปอะ มันเพิ่งเสีย win con ไปเนาะ อย่าง ไอยาเทรันตูเนี่ยตกไปตอนเวลซ่า แล้วทีนี้คือ ตัว deck amulet ที่ไม่มียาเทรันตูอะ มันจะเอาใบไหนเป็นใบปิดอะ <laughs> เนาะ Holy Saber เหรอ หรือว่า อะไรอย่างอื่นที่มัน storm หรือ ยิง damage ได้หรืออะไรได้เงี้ย ไม่รู้แฮะ คือถ้า ว่าไงดีถ้ายาเทรันตูมันยังอยู่อะ มันก็น่าจะ มันก็น่าจะยังเล่นได้นะครับมันก็น่าจะเล่นได้ เออเพียงแต่ว่าพอตกไปแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ใบปิดใบใหม่มานี่ก็ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็น deck amulet ที่น่าเล่นอะไรเท่าไหร่อะ เนาะ แถมยาเทรันตูเนี่ยต่อให้มันโดน nerf มาด้วยใช่ปะ มันก็ยังเป็นการ์ดที่ มันก็ยังเป็นการ์ดที่แบกตัว Amulet Bishop อยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าพอตก Unlimit ไปแล้วมันจะโดน unnerf หรือเปล่า ก็ อย่า unnerf ดีกว่า ปล่อยไว้แบบนี้แหละ เนาะสำหรับคนเล่น Unlimit แบบผมก็ นะ อยากให้มันอยู่ในสภาพนี้ไปก่อน นะครับ แต่ก็นั่นแหละ ยัง concern เรื่องใบปิดของ deck Amulet ใน rotation ว่า เออจะเล่นกันยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย เป็น control จนแบบ รอกิลกินเนลิเซ่หรือว่า อะไรแบบไอ Ultimate บาฮามุดโดดมาอย่างนี้เหรอ อะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับการ์ดใบนี้ก็ความคิดเห็นผมก็ประมาณนั้นเนาะ ว่า เอ deck มันจะ พอเล่นได้ไหมนะ อะไรอย่างนั้นนะครับ ใบต่อมา Teal Dimension Observer cost 2 stat 22 Evo 44 Fanfare ถ้าติด Resonance จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ Evo เอา Random Nemesis Follower ที่ cost 2 Pay Point หรือต่ำกว่าเนาะยกเว้นตัวทิวเองเนี่ย จากใน deck เข้าสนาม แล้วก็ตอนจบ turn ถ้าเกิดว่าติด Resonance ด้วยจะเอา Random Nemesis Follower ที่ Original Cost 1 หรือต่ำกว่าจากใน deck ลงสนามเช่นเดียวกันเนาะ ก็ มันเหมือนกับว่าเป็นการ์ดที่ ว่าไงดีมันเหมือนกับการ์ดสำหรับพวก deck ที่มันต้องการปั๊ม Rally เยอะๆอย่างเช่น อะไรนะ Calamity อะไรพวกนี้หรือเปล่า อาจจะประมาณนั้นเนาะเพราะว่า อันเนี้ยจ่าย2แล้วได้ Rally ถึง3เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับคล้ายๆกับ Cat Admiral เลยเนาะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็ พอมันลากตัว cost 1หรือ cost 2เนี่ยก็มาดูกันดีกว่าว่าเนเม cost 1หรือ cost 0 cost 2มันมีอะไรให้เล่นบ้างเนาะ ก็ cost 1นะครับ มีใบนี้เนาะ Homunculus อันนี้ก็ ผมจะพูดรวมถึงการที่ตกท้ายไปแล้วด้วยนะครับ ก็ นะเผื่อเป็นแนวทางว่าใครจะเอามาเล่นท่าบ้าบอใน Unlimit เนี่ยนะ ใบแรกก็ Homunculus เนาะที่ตอนจบ turn ถ้าเกิดว่าเหลืออย่างน้อย1 Play Point ใช่ปะฟื้น2 Defense ให้ Leader ก็ดูเป็นอะไรที่โอเคเนาะถ้าเกิดว่าเหลือ3ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าเหลือ3เนาะก็จะยิง2 damage ใส่หน้า Leader อีกฝั่งเนาะ อันนี้ก็ อันนี้มัน Fanfare ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็ Fanfare เนาะ อันนี้ก็ Fanfare อันไหนที่มันเป็น Fanfare จะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเนาะนี่มีอีกใบหนึ่ง Barrage Brawler เนาะ cost 1นะครับ stat 03เนาะตอนจบ turn ของเรานะครับ มันจะ บอกว่าถ้าเหลืออย่างน้อย1 play point ยิงเดิม1 damage ใส่ random enemy follower เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเหลืออย่างน้อย3 play point ใช่ปะก็จะยิง2 damage ใส่ random enemy follower และ1 damage ใส่ enemy leader ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ดีเนาะพวก deck สายเหลือ PP เนี่ยเป็น target ที่ดีของตัวทิวใบใหม่นี้เลยเนาะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้เอามายืนเฉยๆก็โอเคนะเอ้ยไม่สิมันเรียกออกมาตอนจบ turn ใช่ปะเพราะมันเป็นคอร์สหนึ่งเนาะก็ ไม่น่ามีประโยชน์ <laughs> เนาะเพราะว่ามัน ว่าไงดีเราอยากเก็บมันเราเล่น fanfare เลยพวกนี้มากกว่าใช่ปะเออสำหรับการใบนี้เนาะ อันนี้ติด rush มันมี fanfare ด้วยอ่ะเออมี fanfare ด้วยก็ มันตอนจบ turn ใช่ปะก็ อืม ไม่น่าคุ้ม อันนี้เป็น rush ตอนจบ turn เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ fanfare เอาเพชรเพชรผ้าเพชรขึ้นมือก็ไม่ค่อยคุ้ม อันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเนาะเพราะว่า มันแค่คอร์สหนึ่งลงมาเฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็เป็น fanfare เหมือนกันเนาะ เออเมียเนี้ยคุ้มอยู่นะครับ มันบอกว่ามี Last Word เอา Enhance Puppet ขึ้นมือเนาะก็ไอ้ Puppet ตัวเนี้ยตัวใหญ่เนี่ย ก็โอเคนะ ก็คือในคอร์สหนึ่งเนี่ยมีเป้าที่น่าสนใจอยู่3ใบก็คือ1 Capsule Homunculus 2 Barrage Bowler 3 ก็คือ Tinkering Shopkeeper นี่คือเป้าคอร์สหนึ่งสามใบนั้น แล้วก็ ทีนี้ คอร์สหนึ่งคอร์สศูนย์สามใบเนาะทีนี้มาดูคอร์สสองกัน คอร์สสองก็ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ fanfare เนาะ อันนี้ก็ fanfare อันนี้ก็ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร อันนี้ก็ fanfare เฮอร์เมลินก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็ fanfare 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 เนาะFlower Doll ก็พอจะเล่นได้นะ ถ้าคุณเล่น deck Puppet เนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคหนึ่งเป้าแล้ว อันนี้ fanfare อันนี้ fanfare อันนี้ fanfare fanfare เช่นเดียวกัน fanfare เดี๋ยวนะ When an ally artifact follower come into discard gen ward เหรอ เอ๊ะคอร์สสอง การ์ดเมเจนวอร์ดแต่ว่ามันเป็นการ์ด ที่มันเก่าแล้วนะ คงไม่มีใครเล่นนะครับ แต่ก็เป็นเป้าที่น่าสนใจดี ก็มี Flower Doll และ Ancient War Machine และ อันนี้ Fanfare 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 During your turn when auto ally follower evo put puppet into your hand ทิวมันจะ evo ไปก่อนที่การ์ดใบนี้มันจะลงบอร์ดมา ก็ไม่น่าจะใช้งานได้นะครับ อันนี้ Fanfare ชินเป็นวอร์ด เออ เป็นวอร์ดเฉยๆก็น่าสนใจนะ น่าจะใช้ได้ Flower Doll Ancient War Machine ชิน แล้วก็ อันนี้เป็น Rush เออก็น่าสนใจ แล้วก็ Lich เหรอ อันนี้ก็เอามาฮิวได้เนาะ Whenever ally puppet come into play เวียนี่ last word transform random ally Doll Slayer into Via Doll Slayer. Whenever ally puppet come into play, if you have at least two play point, use two play point in to transform it into Doll Slayer ถึงมันจะเป็น puppet ก็เหอะแต่ผมว่ามันไม่น่าใช่เป้าที่ดีเท่าไหร่หรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะครับหรือถ้า ใครคิด combo ดีๆกับการ์ดใบนี้ออกก็นะ ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ดอไมสเตอร์ไม่น่าสนใจ ใบนี้ไม่ มุกเนี่ยก็ไม่ อันนี้ไม่ไม่ อันเนี้ยได้ Phantom Blade Vader ได้เพราะว่ามันเป็นสายเหลือ PP เนาะ สายเหลือ PP ก็เล่นได้นะครับ อาเมดไม่ ไม่ อันนี้ได้อยู่มีรัชเนาะ อันนี้ Marionette Expert มันLast word put puppet into your hand แล้วมันเป็นคอส2ถ้า last word เอา puppet ขึ้นมือผมว่า มันมีตัว Doll Lady ที่ดีกว่าเพราะว่า Doll Lady เนี่ยมันเอา Enhance Puppet ขึ้นมือเนาะได้ Puppet ตัวใหญ่กว่าแต่ถ้าอยากได้ Puppet คอร์สศูนย์ก็โอเค เนาะสำหรับ Marionette Expert ใบนี้ อันนี้ตอนจบ turn เอา Copy Random Ally Follower ที่ Destroy ในแมตช์นี้เนี่ยที่ถูก Destroy ในแมตช์นี้ Cost X Pay Point ขึ้นมือ X เท่ากับ Remaining Pay Point ที่มีก็ อันนี้อาจจะยากไปหน่อยเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเหลือกี่ PP อ่ะมันเลยอาจจะดูคุมยากไปนิดนึง อันนี้ก็เอาไปยืนเป็นวอร์ดเฉยๆOn each of your turn, whenever this follower attack or defense increase by an effect, recover one pay point. At the end of your turn, if you have at least one pay point, summon Rootful Street. เอออันนี้ได้ อันนี้ได้เนาะได้ม้ามา buff อะไรสักอย่างที่มันจะเข้ามาตอนหลังจากนั้นเนาะ อิลกานูก็โอเค ถือว่าสามารถติวเตอร์อิลกานูได้เนาะไอเอฟเฟกของทิวตัวนี้เนี่ยพอมันเรียกคอสองใช่ปะ อิลกานูก็คอสองไปแล้วนะครับเพราะว่ามันโดน nerf ก็เรียกออกมาได้ แล้วก็ อันนี้ไม่ อันนี้เอามา ambush แล้วเอาอีก2 damage ตอน turn หน้าก็พอได้ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เพราะว่า fanfare อันนี้ไม่ อันนี้ตอนจบ turn เอา analyzing artifact เนาะเข้า deck เราฟื้นหนึ่ง defense ให้ leader ของเรา ก็ได้ heal เนาะได้ heal มีใบอื่นไหมนะ กิสโมไม่ อันนี้พอได้ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเป็นไรลี่เนาะแบบเล่นเป็นไรลี่แล้วถมบอร์ดแล้วคุณต้องการให้ puppet มัน ยืนบอร์ดก็ได้ อันนี้ได้ อันนี้เอามา rush เป็น111 rush ก็พอได้แต่น่าจะมีใบ rush ที่ดีกว่านี้ ไม่ทราบไม่ แล้วก็ยูวานพอได้ถ้าคุณทำอะไรนะ resonance ถึง5เนาะก็ได้ heal เอ้ยก็ได้ยิงก็ยิง damage แล้วก็ถ้าเกิดว่าถึง10ก็ได้ยิงใส่หน้าอีกฝั่งด้วยก็น่าสนใจดีFanfare Fanfare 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 Doll Lady ที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ ก็ได้ แล้วก็อันนี้ได้ อันนี้ได้เนาะเอามาช่วยเคลียร์บอร์ดได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็น Fanfare อันนี้ก็ Fanfare นะครับ อันนี้เอามา rush ได้ อันนี้เอามา rush ได้ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะ ก็มีเป้าที่น่าสนใจก็คือ นี่ Inauspicious เรามีร่างนี้ Doll Lady Doll Lady เนาะแล้วก็ยูวานEnforcer แล้วก็ Ken Sniper Puppet เนาะแล้วก็เดี๋ยวนะไม่ใช่แบบนั้นEnergy Supplier แคทเธอรีน อิลกานู อิลกานูแล้วก็ลาซูรี่ลาซูรี่แล้วก็แคทจูเนอร์ อุ้ยแคทจูเนอร์แล้วก็Marionette Expert เราเมียร่างนี้ แล้วก็Phantom Blade Wielder แล้วก็ เวียก็น่าจะได้มั้งไม่รู้ดิแล้วก็ Cat Gunner Cat Gunner ก็ได้ Lich ก็ได้ แล้วก็ ชินก็พอได้ ชินก็พอได้ แล้วก็Ancient War Machine แล้วก็ Flower Doll มีประมาณนี้เท่าที่เห็นนะครับ ก็ถ้ามันจะปล่อย support card มาให้เล่นได้ด้วยก็ ก็ดีขึ้น ก็ทำให้ทิวมันดีขึ้นนะครับ อะไรประมาณเนาะนั้นเนาะสำหรับทิวใบนี้นะครับ ก็มองว่าเป็นการ์ดปั๊มไกลี่ที่น่าสนใจดี แล้วก็ ถ้าล็อกตัวที่ลากออกมาได้ก็อาจจะดีเนาะอย่างเช่นล็อกลากยูวานออกมาเงี้ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับ โอเคเนาะใบต่อมา Aurelia Glorious Saber นะครับ cost 5เนาะแล้วก็ stat 26 Evo เป็น 48 มีวอร์ดมีเอฟเฟกว่าจะไม่โดน target จากเอฟเฟกของการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็Fanfare ไรลี่7 Evo การ์ดใบนี้เนาะมันก็คือ auto Evo เนาะแล้วก็มีวอร์ดตอนร่าง Evo แล้วก็ตอน Evo มาแล้วเนี่ยไม่รับเอฟเฟกเหมือนเดิมเนาะเออไม่โดนเล็งเหมือนเดิม แล้วก็ตีได้ 2 ครั้ง แล้วตอน strike จะฟื้น1 play point แล้วก็ fully restore this follower defense โอ้ก็คือตี heal ตี heal ตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เอฟเฟกต์ heal เนี่ยมันจะเกิดตอนที่ stride เนาะ เพราะงั้นตอนแรกที่มัน trade ใส่มอนตัวแรกไปมันก็จะโดน damage อยู่โดน damage แล้ว คือต้องตีครั้งที่สองมันถึงได้ heal กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็จะไม่เหลือเต็ม เต็ม stat ใช่ปะ อย่างเช่นแบบ ตอนแรก 48ตีไปใส่ตัวหนึ่งใส่ตัว44มันก็จะเหลือตูดสี่ทีนี้ก็ trade ใส่ตัว11ไปอีกมันก็ fully heal ตัวเองมา แล้วก็ trade ตัวที่โดน trade 11นั้นก็มาทำ damage ใส่ตัวนี้เหลือ47เออก็คือถ้าเกิดว่าคุณ trade ใบนี้ไปสองครั้งการ์ดใบนี้มันก็จะ ไม่ได้ฟื้น defense เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ มันก็จะอาจจะเหลือได้มากสุดก็คือ ตูด7ตอนจบ turn เนาะแต่ว่าก็ได้ recover play point มา2ซึ่ง2 play point นี่ก็ มันก็เอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้นิดหน่อยเนาะเพียงแต่ว่า ไอ้ Cat Admiral ของเราอ่ะมันตกไปในแพ็กเวลซ่าแล้วอ่ะ เนี่ยไอ้ Cat Admiral ตัวเนี้ย เนี่ยตกไปแล้วเนาะตกไปในเวลซ่าแล้วก็ ทำให้มันไม่ได้ value แรงๆเท่าไหร่นะครับ ก็มีอีกทางหนึ่งก็เป็น Quick Blader ตัวใหม่เนาะไอ้ Quick Blader ที่ Evo แล้วตีได้2ครั้งตัวนั้นก็เอามาทำเพิ่มอีก4 damage อย่างเงี้ย ก็พอได้นะครับ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะสำหรับโอเรเลียตัวเนี้ยเนาะนอกจากแค่ว่ามันแค่เป็นตัวใหญ่ที่ไม่โดนเล็งเฉยๆอะที่ตีได้สองครั้ง ก็ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งเคลียร์การ์ดใบนี้ไม่ได้คุณก็ได้ ตีฟรีเนาะตีฟรีไป8 damage อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่น่าจะ รอดได้ง่ายขนาดนั้นนะเนาะ เพราะว่ามันก็ ตอนจบ turn มันเหลือ stat ไม่เต็มอ่ะ ก็โดนอะไรสักอย่าง trade ทิ้งให้ได้7 damage ก็ฆ่าได้แล้ว อะไรแบบนั้นเนาะ สำหรับออเรเลียตัวนี้นะครับ ก็เลย ผมค่อนข้างที่จะเฉยๆกับ legend ใบนี้นะ ค่อนข้างที่จะเฉยๆกับ legend ใบนี้เนาะเพราะว่า มันก็แค่ taunt ตัวใหญ่ตัวหนึ่งอะที่ได้อีโวฟรี ก็ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นเนาะ deck ที่เหมาะกับมันก็อาจจะเป็น deck เน้นอีโวซะมากกว่าที่จะเป็น deck ไรลี่ไออะไรประมาณนั้นอะเพราะว่า deck EVO เนาะมันไม่ได้ต้องการที่จะทำไอ้ Musketeer turn 5กันอยู่แล้วอะเนาะอะไรแบบนั้นเนาะก็เลยแบบเอาตัวนี้ไปโปะตรง curve 5ตรงนั้นได้ อะไรแบบนั้นนะครับสำหรับโอเรียตัวนี้เนาะ แต่ว่า Unlimit เล่นไหมผมว่า ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ ผมว่าทำ Musketeer ยังดีกว่าเลยนะ ใน Unlimit นะครับ แต่ว่า ไอ้ deck D-Ship มันก็เล็งไม่ได้เนาะมันก็อาจจะเคลียร์ตัวนี้ยากสักนิดหนึ่ง แต่มันก็เคลียร์ได้อะผมว่ามันก็เคลียร์ได้เพราะว่ามันมีแมวตัวนี้อยู่อะไอ้ แมวของวิชอะ จากแพ็คคารามิตี้อะ เนี่ย ก็ ให้เขา spell boost เยอะๆมาแล้วก็เอามาชนมันก็ตายแล้วอะ ไอเอามาชนออเรียตัวเนี้ยก็เคลียร์ได้แล้วนะครับผมก็เลยมองว่า ออเรียตัวเนี้ยอ่านเอฟเฟกดูมันก็เก่งใน curve ของมันนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มี Impact กับเกมขนาดนั้นนะครับ เนาะสำหรับ ออเรียตัวนี้ก็ความคิดเห็นผมก็ตามนั้นนะครับ การ์ดมันอาจจะ value แรงก็จริงแต่ Impact มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด นั่นแหละนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ก็ประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับการรีวิว ของคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมี spoil มาอีกใช่ปะเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ